เออ คอยดูแลด้วยความจริงใจ
จังหวะ
ห่วงใยและคอยให้ความรักได้หาอะไรเหรอ
จังหวะเมื่อกี้ได้หา
เอาไปหนึ่งหา
ฮะ
ตึงดืดตืดตืด
ตืด
ตืดตืด
<laughs> เฮ้ยอย่างไอ้นี่จริงแม่งมือน่ากลัว
สวัสดีโซเชียลแคม
<laughs>
ไม่มีอะไรมากบอกรักผัว
บอกรักโอ้
อะไรวะเนี่ย โอ้ยติ๊บฝากด้วย
<chuckles>
แม่งเอ้ย มาได้แล้วมาใหญ่ใช่นะ
ชาวนาคนหนึ่งมีปลาเดียว
ลำพัง
ไปเจอปลาดุกกำลังใกล้ใจ
ฮะ
ไม่มีอะไร
กู
อะไร
เปิดไฟใส่ก่อน
หลอนเองใช่ไหม โอ๊ย
อะไรวะนะ
สงสัยอะ
ห้องนอนอีเวนต์ ห้องนอนข้างบนใช่ห้องนอนข้างบนทุกคนมาขึ้นมาเลย
ไปถึงก็อีเวนต์เลยเหรอ
มันแบบเป็นผีจูออนอยู่ตรงเตียงจ้องหน้ากูเมื่อกี้อ่ะ
อุ้ยสี่ว่ะ อีเวนต์จริงแล้วอีเวนต์จริง
มันปวดกดนาฬิกาให้ด้วย หนูกลัว สี่จุดนั้นนู้นหนูไม่ได้หนูกลัว
Ghost, are you here?
มันอยู่นี่นั่นแหละ
Where are you?
<laughs>
Do you like my sister?
ไม่ต้องมาไล่กู
Do you want to build snowman?
Where are you?
ไม่ บิวสโนว์แม
Who are you?
น
Are you here?
เฮ้ย เฮ้ยมันตัวรูลิง
Activity
มัน
Activity 8
แปลเลยเหรอแต่เมื่อกี้มันคือจูออนกอดปลายเตียงอ่ะ
เอ้ยพี่ทวดเอากล้องลงหน่อยดิวางสูงไปหน่อยอะ
ได้ได้ได้มาสักครู่นะครับ อ่ะเหี้ยเด้งอีกเอาเอาเอา
มึงรีบตอบดิ มึงรีบตอบดิ
เออ Ghost, are you here?
โอ้โหเหยียบแล้ว
ไฟม่วนไฟม่วน
ไม่มี UV
เฮ้ยเอ๊ะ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 
ไม่มี UV
มี
ไหนวะ
นี่ตรงนู้นตรงนู้นมุมสุดเลย
ไม่ทันเร็วจะ
อ่ะ
มี
โอ้
เฮ้ย
อุ๊ย
มีดอด
ดอท
ดอก
มีดอด
อืม
เหี้ย
โอ้อย่าบอกนะ
โอ้ผมว่า
ผมว่า
ผมไม่รู้
กูน่าจะตายอ่ะกูบอกเลยเพราะกูเข้ามาก่อนอ่ะ
เอฟ และกูออกมาแล้ว
และยังมีดอทอยู่
แฮ่
และกูต้องทำ
มีออกไหม
ไอ้เหี้ยนี่ <laughs> โอ้
กู
ย
เดี๋ยวเอา crucifix ไว้ให้อีก
ไปอาซา
ตูเมพร้อม
อันนึง
ไปเดี๋ยวแต่ว่ามันต้องอาซาโตเมเพื่อทำภารกิจหนึ่งอันเพราะฉะนั้น โอเค ผมทำภารกิจแล้วนะบาย
ฆ่ากูเหอะถ้ามันจำเป็นนะ จริง
โอเค ผ่านแล้วหนึ่ง
ไหน ตู้นี้แอบได้พี่แงว
ไม่มีออกอ่ะ เอออยู่ในห้องนั้นเลยพี่
อืม
เออ
เงียว
อืม
เข้าไปอย่างนั้นเลย
อืม
เข้าไปอย่างนั้นแล้วแบบก็เ
ได้
อืม
ปิดพาราโบลิกไปเรื่อย
อืมแค่อีเวนต์กูยังกรี๊ดจะตายห่าอยู่แล้วฮัลโหล
ๆโอ้ยน้องปกติน้องปกติ
แล้วมันก็ไม่ตอบด้วยนะ
เอ้ยผมเจอไพ่ทาโร่คุณถ่ายรูปยังครับ
ถ่ายแล้วครับ
ทำไมทุกคน
เจอ
เล่น
ดูมีความสุข
กระดูกยัง
เจอแล้วถ้าหลังงานครับ
เล่น เล่นไหมเล่นไหม
โอเค สุดยอด
เออ อย่าเล่นเล
ทุกคนทำงานได้ดี
ย โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
พี่ทัวร์ติว่าขึ้นไปอยู่พี่แงวเหอะ
เดี๋ยวเป็นคนเสียสติ
จริง
จริง
ไม่เดี๋ยวพี่ขอทำสิ่งหนึ่งก่อน
วันที่ วันที่พี่เงียวจะสิ้นลม
พี่แงวครับ ข้างบนเป็นไงบ้างครับ
ไม่สู้ดีเลยครับ
ๆ <laughs> ไม่สู้ดีว่ะ
หมายถึงผีเหรอไม่หมายถึงกู
ใครมีอุณหภูมิปะ
อยู่บนเตียงนี่แหละมั้ง
มันตอบกูแล้ว กูไปละ
สปิริตเหรอ อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่มาตอบไม่ดี
พาราโบลิก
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 หนึ่งจุด
ไม่ตอบ
1.2 1.1เมื่อกี้
พอเห็นพี่แงว suffer หนูก็เอา parabolic อีกอันนึงขึ้นไปช่วยเลย
ได้แล้วผ่านแล้วติ๊บ
เออ
ไม่หนูอยู่ในห้องกับพี่ตอนก่อนที่พี่บอกว่าตอบแล้วอะ
ไอ้เฮีย
เอาเหรอ
ผีมันอยู่บนเตียงอ่ะ กูสแกนบนเตียงดิ
นี่มันหึ่มๆว่ะ
โอ้โหแต่แบบช็อตที่แบบตอนอีเวนต์แล้วแบบคือแม่งจูออนอะแต่เป็นเวอร์ชั่นเกาะเตียงอะแล้วยืนนั่งจ้องหน้ากูอะ คือเขาทำอะไรวะบนเตียงอะ
ตึงเดือดตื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 ด
เมื่อกี้ 1.1
ตืด
<laughs> เหี้ยโคตรเหี้ย เหลืออย่างเดียวใช่ปะ
ใช่
แต่ไม่เห็นออฟ
1.1 อีกแล้วอ่ะ
ตึงดืดตืด
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งสักทีอ่ะแต่แบบ
ตืด ตืดตืดตืด
<laughs> ที่ว่าเขาทำอะไรกันวะ <laughs>
ตืด
ชายฉกรรจ์สองคนบนเตียง
ตืด
<laughs> เออเออ
มันมี ultra กับ DOTS ใช่ปะ
เอ้าเอ้า
มีมีดอทกับ
ยูวี
ยูวีใช่
เอ้ยงั้นเอา DOTS ออกไหมจะได้ดู orb ชัด
เหี้ยแล้วโยนลงถังขยะไปเลย
<laughs>
โยนหนังเลยอ่ะ
ๆอยากดู orb ก็ต้องเอาพี่แงวเข้าไปปะวะ
เหี้ย
ไม่ถ้าเกิดอันนี้ก็คือมีก็คนอื่นอยู่ก็ได้
ตึงดืด
1.7
ตืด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 
ไม่ต่ำกว่านี้เลยว่ะพี่ทวด
ถ้า
ก็ไม่น่าแล้ว
อุ๊ย1.0เป๊ะ1.0เป๊ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีแววมีแววละมีแวว
มีแววหามียายไหม
ฮะ
1.2
Ghost are you here?
แต่ไม่น่าจะใช่กอเรียวอะคือแบบดอทเดินทั่วหน้าขนาดนี้
เอ๊ะมันตอบ spirit box นี่
ใช่ Ghost are you here?
ตอบเหรอ
อ้าวก็ phantom ดีถ้างั้นเออ
โอเคเรียบร้อยโกยดิรอเลยนะ
อ้าว
โอ้โฮเหี้ยน่ากลัวจัดไอ้ช็อตนั่นน่ะ ไอ้ช็อตซาดาโกะ เกาะเตียง น่ากลัวแมก น่ากลัวไม่ไหว
เดี๋ยวขอบรรยายภาพที่สามคนเห็นเมื่อกี้ก่อนคือพี่แงวอ่ะยืนอยู่บนเตียงใช่ไหม
อะฮะ
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่มันคานคานวนรอบเตียง
ดอต เออน่ากลัวสัส
<laughs> แล้วทุกคนหันมามองหน้าแล้วทุกคนหันมามองหน้ากันแบบเห็นใช่ไหม
น่ากลัวสัสไม่ใช่ที่ทุกคนเห็นกูก็เห็น <laughs> กูก็เห็นครับ น่ากลัวไม่ไหว
ตึงดืดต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 ืด
น่ากลัวมากน่ากลัวที่สุด
น่ากลัว มันมีลอลิง
โอ้โฮไม่ใช่